สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะมาเอ่อเช็ดหน้าให้ดูนะคะว่า คือบางทีมีคนถามแอนนี่มาหลายๆคนนะคะว่า พี่คะแบบรองพื้นแป้งอะไรอย่างเงี้ย primer มันจะแบบทาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแต่งหน้าแบบใช้รองพื้น primer อะไรเงี้ยแป้งของพี่อ่ะมันจะอุดตันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าสิวนะคะที่มันอุดตันเกิดจากที่เราล้างหน้าไม่สะอาดที่จริงเครื่องสำอางทุกอย่างอะถ้าเราล้างไม่สะอาดมันก็เกิดสิวได้ มันไม่จำเป็นหรอกว่าต้องเป็นแป้งของพี่อันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ อยู่ที่ว่าเราล้างหน้านะคะเดี๋ยว จะดึงขนตาออกแล้ว ขนตานะคะนี่ก็โอ้หูกาว ก็ใช้สองเบอร์อะมาแบบ มาประกบกัน คือก็จะมีขนตาหลายๆแบบหลายๆเบอร์อะซื้อมาแล้วใช่ปะก็เอามาแบบมาประดิษฐ์ปามาติดกันอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่บางทีก็เข้ากับตาเราบางทีก็ไม่เข้าอะไรเงี้ย นี่จะล้างเครื่องสำอางนะครับ โอ้ย มันเป็นสูตรน้ำอ่ะอืม ก็อยู่ที่เราล้างเครื่องสำอางนะคะใคร ที่กลัวปัญหาว่าแบบมันจะอุดตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าคุณน้องล้างหน้าสะอาดหรือเปล่านะจ๊ะ เห็นปะ มันก็ออกง่ายอ่ะ นี่ ดำมาก เครื่องสำอางนี่เห็นปะ ยังติดหน้าอยู่เลย อายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ยยังติดหน้าอยู่เลย เราต้องวันนี้แต่งหน้าแบบเต็มนะจ๊ะต้องแบบว่าใช้เวลาในการเช็ดนานนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวจะกลับมา โอเคนะคะนี่ก็ใช้เวลาเอ้ยใช้สำลีไปประมาณสองสามสี่ สี่แผ่นแล้วก็อันนี้แผ่นที่ห้านะคะ ก็สามารถมันจะหนักที่ตรง ตานะคะเพราะว่านี่เขียนอายไลเนอร์ แล้วก็ปัดมาสคาร่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะออกยากนิดนึง ก็เช็ด ให้มันทั่วๆนะคะ ตรงตานี่เช็ดเบาๆ เดี๋ยวตาช้ำ โอเค แล้วก็ อย่าลืมเช็ดคอด้วย ก็สรุปว่านะคะ อันนี้ใช้สำลีไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า นะคะ ก็ ก็พอได้แล้วแหละ นี่หน้าก็สะอาดดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเละ อืม ก็จะบอกว่านะคะ ใครที่ นี่เลย ล้างหน้าให้มันสะอาดสิวก็จะไปขึ้น แต่ว่าที่นี่ที่ขึ้นนี่ก็คือแอนนี่นอนดึกนั่นเองค่ะ บางทีนอนไม่ค่อยหลับ คิดนู่นคิดนี่ไปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เพ้อเจ้อเวิร์ดอะไรเงี้ย อยู่คนเดียวไง เออ เออ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตนะคะ ก็แผลข้างในปากก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ หน้ามันก็จะถามว่ามันเรียวแบบ V shape หน้าเล็กเท่าฝ่ามือเท่าพี่อ้ำพัชราภาไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า มันก็ลงไปเป็นที่น่าพอใจของอันนี้เหมือนกัน แต่ว่านี่ก็อยากให้มันลงอีกนิดนึง แต่ว่าก็ต้องรอให้โบท็อกของอันนี้ที่นี่ฉีดไว้ก่อนที่จะไปผ่า ให้มันออกฤทธิ์นิดนึงนะจ๊ะ อยากสวยอ่ะ เฮ้ย จะได้แบบสวยแทนมอเตอร์มอเตอร์โชว์ นี่ก็แอบแบบ diet อยู่นะคะ ก็ diet มาสองสามวันแล้วก็อยากจะผอม อยากแขนเล็กขาเล็ก พอดีว่าตอนเด็กๆเล่นกีฬาค่ะ คือเล่น weight เล่นอะไรเงี้ย คือโครงสร้างอาจจะแบบ เออดูแบบใหญ่แขนอะไรเงี้ย แขนขาต้นขาอะไรเงี้ย แต่ว่าข้อมือจะเป็นคนข้อมือเอ่อข้อเท้าเล็กมากอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไปหนักที่ตูด แล้วก็แขน แล้วก็ต้นขา อืม ไม่สมประกอบ ตัวก็เตี้ย <laughs> แต่จะสู้นะคะ อีกขอลดอีกประมาณสี่กิโลนะคะ อยากหนักประมาณสี่สิบสามพอ ตอนนี้สี่สิบเจ็ด <sighs> งั้นเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ โชว์หน้าสดๆนี่ก็แบบ เอ่อ ช่วงนี้มันก็มรสุมนิดนึงอะเนาะ เยอะแยะมากมายสิวขึ้น โอเคค่ะ เป็นเรื่องสิวเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แสดงว่าเรามีสิวแสดงว่าเรายังเป็นสาว อันนี้ยังไม่แก่ บ๊ายบาย